สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Tin Kee Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้กี้ได้นี่ค่ะ มาม่าเผ็ดเกาหลีค่ะ โอ้โห นี่นะคะ มาม่าของเราน่าทานมากเลยค่ะ วันนี้กี้ได้กินกับนี่ค่ะ ไข่ดาวนะคะ แล้วก็สาหร่าย แล้วก็ผักสลัดนะคะ วันนี้กี้เอาข้าวสวยร้อนๆมากินด้วยเลยค่ะ มาค่ะแซ่บๆด้วยกันค่ะ โอ้ ดูสิคะทุกคน อืม เผ็ดน่าดูนะคะ ดูค่ะ โอ้โห เด้งๆเลยนะคะ ค่ะ ทานแซ่บๆเลยนะคะ โอ้โห เส้นเหนียวนุ่มมากเลยค่ะ อืม เผ็ดมากเลยค่ะทุกคน กี้จะกินพร้อมสาหร่ายนะคะ พันสาหร่ายเลยค่ะ โอ้ อือหือ แซ่บๆ อืม เส้นเหนียวนุ่มมากเลยค่ะทุกคน ผักกรอบๆ กับไข่บ้างค่ะ อืม อืม นี่ค่ะ ไข่ออนเซนบ้างนะคะ อืม นี่ทุกคน อย่างนี้เลยค่ะ อือหือ อืม รสชาติดีมากเลยค่ะ เส้นเหนียวนุ่มมากเลยนะ อืม ทุกคน เข้ากันกับไข่มากเลยนะคะ ไข่นี่แบบไม่สุกมากค่ะ โอ้โห คำโตๆค่ะ อืม กินมาม่าเผ็ดอย่างนี้นะคะ คิดถึงเพื่อนสมัยเรียนเลยค่ะ นี่ค่ะ อืม มาลองกินกับข้าวกันเลยค่ะ อื อื้อหือ เส้นยาวนุ่มมากเลย อืม ก็คือว่า กินมาม่าทีไรนะคะ จะคิดถึงเพื่อนนะคะ ตอนสมัยเรียนนะคะ เพราะว่าเวลาเรียนเสร็จแล้วนะคะ พวกเราก็จะออกมากินข้าวนอกมหาลัยนะคะ นอกมหาลัยแล้วเราก็จะสั่งไปที่ร้านก๋วยจั๊บนะคะ แต่ว่าพวกเราสั่งมาม่ามากินนะคะ แล้วก็ใส่พริกแบบเยอะมากเลยค่ะ เพื่อนคนนี้จะชอบใส่พริกมากปรุงแบบใส่พริกเยอะมากเลยทุกคน จนแบบแม่ค้าแบบไม่เติมพริกเลยนะคะ ถ้าเห็นพวกเราสองคนมาก็คือไม่เติมพริกเลยนะคะ ก็คือใส่เท่าที่มีนะคะ อืม แซ่บนะทุกคน แล้วเพื่อนคนนี้นะคะ จะต้มมาม่าอร่อยมากเลยค่ะทุกคน นางจะต้มแบบว่า อืม อุณหภูมิเท่านี้นะ แล้วก็ แบบมาม่าต้องยก ยกขึ้นนะ ให้แบบมันโดนอายด้วยนะ ให้มันโดนออกซิเจนด้วยนะ อย่างนี้นะคะ นางก็จะมีเคล็ดลับในการต้มมาม่านะคะ อร่อยมากเลยค่ะ นางต้มมาม่า กินมาม่าแล้วคิดถึงนางมากเลยนะคะ อืม ทุกคน รสชาติมันจัดจ้านมากเลยนะคะ เผ็ดมากเลย ไข่ดาวเข้ากันมากเลยนะคะ อืม แล้วเวลาเลิกเรียนตอนดึกๆนะคะ บาง บางวิชานะคะ ก็จะเลิกเรียนประมาณทุ่มสองทุ่มอย่างนี้นะคะ กลับมาถึงห้องก็ต้มมาม่าด้วย มาม่ากินด้วยกันนะคะ อืม แซ่บมากเลยค่ะ เวลาแห้งจากกินเหล้าอย่างนี้นะคะ นางจะชอบต้มมาม่าให้กี้กินมากเลยค่ะ ซดน้ำนัวๆแซ่บ จะต้มแบบต้มมาม่ารสต้มยำนะคะ ที่ใส่เป็นน้ำนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อืม มาม่าก็เป็น อาหารคู่ครัวของเด็กมหาลัยนะคะ จัดจ้านมากเลย อืม กินกับข้าวหอมๆ เข้ากัน อืม อืม เผ็ดค่ะทุกคน เผ็ดแต่ก็อร่อยนะคะ อืม เหนียวนุ่ม เส้นยาวมากเลย อืม มันแซ่บค่ะ ผักกรอบๆ อืมคนแซ่บมากเลย เส้นเหนียวนุ่ม อืมนี่ค่ะ คำสุดท้ายค่ะ โตๆเลยค่ะ อืมค่ะ วันนี้กี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย